สวัสดีค่ะ ช่องยูพมิวทีโซนค่ะ ที่เห็นเป็นหน่อๆขึ้นมาอยู่นี่ไม่ใช่หน่อไม้นะคะ แต่เป็นหน่อเมล็ดพันธุ์ของดอกทิวลิปสีแดงค่ะ ยูพมิวซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมนะคะ ก็คือสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ พอดีเอ่อไปปิ้งเข้านะคะ ถูกชะตาก็เลยซื้อมานะคะ ตอนแรกไม่รู้หรอกค่ะว่ามีกี่หัวนะคะ ตอนนี้ทราบแล้วว่าทั้งหมดมีทั้งหมด สิบ หัวนะคะ แล้วก็ออกดอกเป็นสีแดงนะคะ ตรงปกมากเลยค่ะ เมื่อวานได้ลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะคะ ว่าดอกเขาบานเป็นสีแดงจนโรยไปเลยนะคะ เสียดายมากๆเลยยูพมิวทำเป็นสตอรี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าระยะเวลาเท่านี้เท่านี้นะคะ บานประมาณไหน แต่ว่าเสียดายที่ว่าเขาบานไม่พร้อมกันนะคะ มันเลยไม่สวยงามดังใจคิด